สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบาวส้นทุกท่านนะครับ มื่อนี้บาวส้นก็มาเลาะป่านะครับมื่อนี้ก็เป็น วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ได้ข่าวว่า เฮ็ดออกนะครับทางผู้พ่อเฮ็ดดินเฮ็ดดอนนะครับออก มื่อนี้ก็เลยมาเลาะเบิงนะครับ ภูค้อมุกดาหาร นะครับ บ้านมะนาวพังแดงบ้านติ้วนะครับคือ พิกัดของภูค้อนะครับ พี่น้อง ก็มาลุ้นมาเชียร์กันเบิ่งนะครับว่าจะเป็นจังไดจะมานบ่มานสำหรับในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บาซน สาวทรายนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับตามบาซนมาว่าจะเป็นจังได นะครับ ตามมาพี่น้องตามมา ดอกแรกแหกมานพี่น้อง เห็ดตาโลนะครับ เห็ดตาโลเห็ดตาควาย หรือเห็ดสาคูนะครับ ดอกแรกแหกมัน เห็ดมันปูพี่น้องเห็ดมันปู เห็ดอมกอ ที่นี่ ก็เห็ดอมกอ นี่งามๆนะครับ งามๆพี่น้องงามๆนะครับ นี่นะครับเอ้ย โอ้ทีละดอกสองดอกนะครับ พี่น้องปีนี้ ออกบ่หลายนะครับ บางปีที่มันออก หลายๆนะ หลายอีหลี ปีนี้เพราะว่าฝนฟ้าอากาศนะครับบ่เอื้ออำนวยพี่น้อง ว้าวพี่น้องไม่หนัง นะครับนี่ ดูเอาดูเอานะครับนี่โอ้ยคัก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 มาแล้วมาแล้ว ได้ลาบแท้นะครับมันนี่ อืม นี่ ว้าวคักคักเลย ปีนี้ฝนจะว่าดีก็ดีจะว่าบ่ดีก็บ่ดีนะครับพี่น้อง เพราะว่าฝนตกกระปิดกระปอยนะครับตกบ่หนัก แต่ว่าตกเกือบซุมื้อเลยนะครับแต่ว่าบ่หนักนะครับพี่น้อง เห็ดตะโลก็เลยบ่ค่อยออกปานใดนะครับ มันลื่นนะครับ นี่คือวุ้นนะครับพี่น้อง คล้ายๆวุ้นเลย โอ้โห ดูอัตคัดพี่น้อง นี่เยอะเลย เกือบจะแก่นะครับพี่น้อง เกือบจะเป็นดอกนะครับ โอ้โห นี่เยอะเลยพี่น้องโอ้มีแตดอกใหญ่ๆเลย มื้อนี้บุญนึกว่าจะมันนะครับ โอ้โหจับยากจับยาก มันลื่น ลื่นนะครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากพี่น้องนะครับพ่อหอมปากหอมคอ นะครับ เห็ดสาคูนะครับ หรือเห็ดตะโลพี่น้องนะครับ ก็ได้พ่อลาบอยู่นะครับ เอาไปทำเมนูลาบหรือว่าทำเมนูของหวานกะทินะครับ พี่น้องก็แซ่บคือกันนะครับ หรือว่าจะเป็นดอกจักซี่นะครับ เป็นขาเขาจักซี่ เอาไปแกง แกงใส่กับหน่อไม้นะครับแซ่บนะครับแกงใส่กับหน่อไม้ ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับ เห็ดตาโลนะครับ แบบนี้เราทำเป็นของหวานนะครับ เชื่อมน้ำตาลกะทิใส่นะครับพี่น้องแซ่บคือกันนะครับ หรือว่าเราจะทำเมนูลาบนะครับ ลาบเลยก็แซ่บสำหรับมื้อนี้นะครับ จะได้พอหอมปากหอมคอนะครับ พี่น้อง นี่พออยู่พอกินนะครับ เห็ดอื่นก็บ่เห็นนะครับเห็นเห็ดทมกอเล็กๆน้อยๆนะครับก็บ่หลายปานใดเป็นน้ำฟ้าฝนอากาศบ่ค่อยดีปีนี้นะครับก็รอเบิ่งว่าจะมีให้เก็บอีกหรือบ่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนสาวทรายนำนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ